สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlock Zodiac กับดิฉันอาจารย์ลักษณ์นะคะ ในคลิปนี้เรายังอยู่ในส่วนของ Copper Chinese สมพงษ์ทางดวงกับโหงวเฮ้งเข้าประกอบกันนะคะ ในคลิปนี้วันนี้เราจะดูดวงของหวังเฮ่อตี้กันนะคะ หวังเฮ่อตี้นะคะ เกิดเมื่อวันที่ 20 ธันวาคมปี 2541 นะคะ ลักษณะรูปดวงเป็นธาตุที่ก่อเกิดในดวงชะตานะคะ ปีเกิดเนี่ยเป็นธาตุที่ให้การสนับสนุนนะ เป็นธาตุที่ก่อเกิดให้การช่วยเหลือ และก็เป็นแรงผลักดันนะคะ ตำแหน่งล่างของปีเกิดนะคะ คือเกิดปีขาลเนี่ยนะคะ เป็นพื้นที่รากของตำแหน่งเดือนชะตาเกิด หมายถึงไม่ว่าจะทำอาชีพหรือโอกาสอะไรต่างๆนะคะ ถือว่ามีความแข็งแรงนะคะ จากคนให้การช่วยเหลือ ก็หมายถึง มีเรื่องของข้อตกลงสัญญาหรือข้อผลักดันนะคะ ที่มีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องและผลประโยชน์เนี้ยก็จะส่งเสริมของหวังเฮ่อตี้โดยตรงด้วยนะคะ ลักษณะรูปดวงเป็นแบบนี้นะ เป็นท่าที่ให้การสนับสนุนและก่อเกิดนะคะ ลักษณะเดินดวงชะตา เริ่มเดินดวงชะตาตั้งแต่ 5 ปี 4 เดือนนะคะ 5 ปี 4 เดือนในตามพื้นดวงชะตาเกิด แล้วก็มาเดินท่านี้ท่าต่อจาก 5 ปี 4 เดือนก็คือ ธาตุฉลูแล้วก็ขานเถาะนะคะ พื้นที่กลุ่มนี้เป็นพื้นที่กลุ่มธาตุไม้นะคะ ตัวแรกเกิดเป็นพื้นที่กลุ่มธาตุทองนะคะ กลุ่มธาตุทองอาจจะไม่สนับสนุนอิ่มในช่วง 5-15 ปีนะคะ แต่ตั้งแต่ 15 จนถึง 25 เขาจะได้เป็นพื้นที่ธาตุไม้เป็นพื้นที่ที่ดีของตำแหน่งปีผู้ให้การสนับสนุนและเป็นตำแหน่งที่ดีของเดือนนะคะคราวนี้หลักตรงนี้ก็คือว่าเป็นพื้นที่ธาตุไม้อาจจะไม่ส่งเสริมให้กับหวังเฮ่อตี้โดยตรง แต่เนื่องจากผู้ให้การสนับสนุนเป็นตัวผลักดันนะคะให้ส่งเสริมหวังเฮ่อตี้ เพราะฉะนั้นผู้สนับสนุนมีพลังนะคะ ก็จะผลักดันสร้างความสำเร็จให้กับตัวหวังเฮ่อตี้ได้ไม่ยากนะคะ หากถ้าเรามองในมุมนี้นะคะ แต่เนื่องจากช่วงเดินดวงชะตาตั้งแต่ช่วงอายุ 15 ถึงธาตุไฟเข้าหลักฮะกับวันเกิดนะคะ เมื่อมีความสำคัญในหลักฮะพื้นที่ตรงจุดนี้กลายเป็นพื้นที่ที่ก่อเกิดในช่วงของธาตุที่แปร 10 ปี เพราะฉะนั้นช่วง 15 จนถึง 25 หวังเฮ่อตี้จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงและได้รับโอกาสที่ดี มีคนให้การสนับสนุนนะคะ มีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่ปรับเปลี่ยนตัวเองจากคนที่อาจจะเป็นคนนิ่งๆ เป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจา มีเสน่ห์ในตัวเองนะ มาธาตุต่อมานะคะ ช่วงอายุ 25 เพราะปัจจุบันนี้หวังเฮ่อตี้เกิดปี 2541 หวังเฮ่อตี้จะมีอายุอยู่ที่ 25 ปี ดวงจีนบวกอีก 1 ปีเป็น 26 ปี เพราะฉะนั้นข้อเปลี่ยนแปลงข้อสัญญาจะเกิดขึ้นในช่วงเขาอายุ 24 ย่าง 25 นะคะ และพอเมื่อเขาเปลี่ยนแปลงตรงจุดนี้นะคะ พอเดินดวงธาตุนี้เนี่ยหวังเฮ่อตี้จะได้รับยังคงได้รับโอกาสไหมได้นะคะ เพราะว่าเป็นธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟเล็กเนี่ย เนื่องจากวันชะตาเกิดของหวังเฮ่อตี้เป็นธาตุฉลูนะคะ เป็นทรัพย์ของธาตุ ตรงจุดนะคะ ของเดินดวงชะตา เพราะฉะนั้นเมื่อทำอะไรแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นทรัพย์ให้กับตัวหวังเฮ่อตี้ เขาจะมาแบบนิ่มๆ เรียบๆ แต่โด่งดังนะคะ ลักษณะของดวงหวังเฮ่อตี้ในช่วงตั้งแต่ 25 จนถึง 35 ปีนะคะก็คือถ้าจะเป็นแนวเทรนก็จะเป็นพระเอกดูดีเป็นคนเนี้ยบเป็นคนที่เป็นผู้เสียสละเป็นผู้ที่มีความน่ารักเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตนเอง นะคะเสน่ห์ของเขาจะเป็นจุดตรงนี้ในช่วง10 ปีนี้ถ้ามีผลงานก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะคะไม่ได้เป็นรูปแบบที่แบบทะเลนอะไรจะเปลี่ยนไปเป็นลักษณะของดูสุขุม ดูดีแล้วก็เป็นผู้เสียสละจะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าบทที่จะต้องได้รับนะคะหลังจากนี้ไปหรือ แนวเพลงหรืออะไรต่างๆที่เกิดขึ้นสำหรับตัวเขาก็จะเป็นแนวทางนี้นะพอมันเป็นแนวทางมาลงเนี่ยเป็นทรัพย์ของตำแหน่งปีและตัวเองก็นั่งตำแหน่งทรัพย์อีกนะคะก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลงไปของธาตุตรงนี้ก็ดีนะคะเพราะฉะนั้นหวังเฮ่อตี้เนี่ยดวงเดินนะคะถึงแม้จะเป็นพื้นที่กลุ่มธาตุไม้นะคะดวงเดินอีก30 ปีก็คือตั้งแต่ช่วงอายุ15นะคะจนถึง45 ปีนะลักษณะรูปดวงเดินนะคะและพอมามะเสงก็เป็นพื้นที่ธาตุทองก็ดีอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะดีถึงประมาณ55 ปีนะคะถ้าโดยภาพรวมการดูเกณฑ์ชะตาชีวิตนะตอนนี้เรามา ดูในลักษณะของรูปดวงแล้วเดี๋ยวเราไปดูเรื่องโหงวเฮ้งกันนะคะลักษณะรูปดวงนะอย่างที่บอกไปนะคะความ balance ของพื้นที่ ราศีล่างนะคะเป็นพื้นที่ที่ส่งเสริมตำแหน่งราศีบนเพราะฉะนั้นแต่ปฐมวัยเนี่ยก็เป็นเด็กที่มีความมีเสน่ห์นะคะเป็นคนที่ว่านอนสอนง่ายเป็นคนที่เชื่อฟังผู้ใหญ่นะคะมีคนให้การสนับสนุนถึงแม้จะทำอะไรที่ผิดพลาดหรืออะไรต่างๆก็ยังเป็นดูเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่เสมอนะคะหวังเฮ่อตี้ดวงเป็นแบบนี้นะแล้วก็พื้นที่ที่สำคัญของดวงชะตาเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีแต่ธาตุก่อเกิดนะคะไม่ได้มีธาตุที่ถ่ายเทแต่จะมีธาตุที่เขาจะต้องเข้าไปพิฆาตนะคะในตำแหน่งที่เดือนชะตาเกิด เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีอารมณ์ศิลปินและมีความเป็นตัวของตัวเองสูงลักษณะรูปดวงชะตานะคะถ้าถามถึงในตำแหน่งในชะตาชีวิตโดยทั่วไปเนี่ยถือว่าดีนะหวังเฮ่อตี้ถือว่าเป็นดวงที่สบายไม่ลำบากนะคะแล้วก็มีคนให้โอกาสเสมอเพียงแต่ว่าตัวเขาเองกับการที่ได้ตรงนี้ไปตัวเขาอาจจะยังไม่เห็นผลความสำเร็จเท่าที่ควรเขาเป็นคนที่ มีความกระตือรือร้นและต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นดวงที่เป็นธาตุแบบนี้เขาจะมีชอบที่จะมีการเปลี่ยนแปลงชอบแนวทางอะไรใหม่ๆชอบปรับเปลี่ยนตัวเองเสมอเพราะฉะนั้นถ้าการที่เขายิ่งปรับเปลี่ยนตัวเขาก็ยิ่งประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงการที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมการทำอะไรที่มีการพัฒนาไปจากเดิมการทำอะไรที่ ออกมาฉีกรูปแบบ จากที่ตัวเองเป็นและเรียนรู้ที่จะทำในสิ่งใหม่ๆจะสร้างความสำเร็จและสร้างการมีชื่อเสียงให้กับตัวเขาสำหรับดวงของหวังเฮ่อตี้นะคะเมื่อกี้เราวิเคราะห์ไปหนึ่งส่วนแล้วเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ในเรื่องของโงเ่เฮงกันนะคะโงเ่เฮงกับดวงหวังเฮ่อตี้เนี่ยเป็นคนที่หน้าผากสวยนะคะหน้าผากตรงถ้าเรามองจมูกตรงยาวนะคะคางสามเหลี่ยมเขาเป็นคนธาตุทองนะคะตรงนี้จะต้องมีการตามปกติมูลธาตุทองจะมีช่วงนี้ออกค่อนข้างถากเหลี่ยมนิดนึงนะคะอันเป็นลักษณะธาตุทองก็แสดงถึงความเป็นตัวของตัวเองนะจะตัดสินใจทำอะไรก็เป็นตัวตัวเองหน้าผากกว้างนะคะหน้าผากออกเหลี่ยมนะตัวหวังเฮ่อตี้ แล้วออกแนวโคนยาว หน้าผากนี้เป็นส่วนใหญ่เป็นหน้าผากธาตุทองสินจะมีโครงยาวด้านบน หน้าผากค่อนข้างยาวกว่าด้านคางอันเป็นเรื่องปกติของธาตุทองสิน80%เกิดวันฉลูตรงปกติวันฉลูเนี่ย บ่งบอกถึงลักษณะของการมีคางแล้วก็มีขา กรรไกรคางที่ค่อนข้างยื่นมากว่าปกตินิดนึงนะคะแต่เนื่องจาก หวังเฮ่อตี้เกิดเดือนชวดนะคะ จะค่อนข้างแหลมเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะถากกว้างก็เลยกลายเป็นค่อนข้างดูแหลมไม่ถากกว้างคือหน้าจะดูไม่บานนะคะตามปกตินี่ลักษณะของพื้นดวงแต่ถ้าช่วงเดินดวงชะตาณเวลาปัจจุบันนะคะเขาเดินดวงชะตาเป็นธาตุ เถาะแล้วนะคะเถาะเนี่ยโดยปกตินะเถาะเนี่ยจะเป็นคล้ายๆหน้าตาเหมือนกับชวดนะคะจะค่อนข้างดูเล็กนะคะเพราะฉะนั้นถึงเขาจะมีกรามด้านข้างแต่ว่าตรงจุดตรงช่วง ปลายก็ยังดูแหลมนะคะแล้วก็จะดูกลมนิดนึงจะไม่เหมือนชวดโดยจะไม่เหมือนกับชวดจะเหมือนกับเถาะที่ค่อนข้างที่จะยกขึ้นมานิดนึงเพราะฉะนั้น จะดูหน้าตา น่ารักขึ้นนะคะยิ่งอายุมาก ขึ้น หวังเฮ่อตี้เนี่ยก็จะเป็นมีคนที่ใบหน้าน่ารักเพราะว่าเดินดวงเป็นธาตุเถาะนะคะ ที่จะทำให้ดูหน้าดู balance ยิ่งอายุมากขึ้นยิ่งดูดีนะคะตัวหน้ารูปทรงหน้าของหวังเฮ่อตี้นะคะปัจจุบันอายุ25ย่าง26ปีนะคะ25ย่าง26เนี่ยจะอยู่ที่หน้าผากตรงจุดนี้นะคะหน้าผากก็สวยไม่มีริ้วรอยอะไรนะคะแสดงถึงการยังได้รับโอกาสที่ดีและตั้งแต่ช่วงอายุ31จนถึง50ก็ถือว่าดีนะคะแต่ปีกจมูกไม่กว้างอาจจะเป็นคนที่ไม่มีสังคมนะแต่จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่ในเรื่องของการตัดสินใจและข้อต่อรองนะคะเพราะฉะนั้นลักษณะโครงสร้างจมูกเป็นเรื่องของการนักต่อรองมากกว่าที่จะเป็นนักทำการตลาดนะคะการเจรจาต่อรองเรื่องของ หนทางหรือแนวทางเนี่ยจะเป็นแนวทางที่ดีและก็จะเป็นคนที่ ชอบคุยที่จะส่วนตัวมากกว่าที่จะไปเปิดขยายเรื่องราวให้กว้างนะคะเพราะฉะนั้นลักษณะโหงวเฮ้งเนี่ยมันบอกถึงความที่เขาคิดจะทำอะไรเขาจะคิดแล้วก็จะวางแผนงาน กับกลุ่มเล็กๆส่วนที่จะไปขยายใหญ่อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งจะมีคนทำให้เขาเองนะคะตัวของหวังเฮ่อตี้จะมีดวงชะตาแบบนั้นซึ่งเป็นดวงชะตาที่ค่อนข้างที่จะ ดีแล้วก็มีโอกาสมากที่สุดนะคะที่จะไม่มีความยุ่งยากในชีวิตนะ และส่วนความ balance ของโหนกแก้มนะคะเนื่องจากหวังเฮ่อตี้ยังอายุไม่เท่าไหร่นะคะจะไม่ได้มีโหนกแก้มสูงแต่จะเน้นในเรื่องของ หน้าผากนะคะหวังเฮ่อตี้จะมีหน้าผากตรงนี้ดีนะคะอย่างที่พูดไปหน้าผากสวยตรงจุดนี้สวย จนถึงตรงนี้แน่นอนเลยนะคะและส่วนโหนกแก้มในตั้งแต่อายุ40นะคะถ้า40ขึ้นไปแล้วโหนกแก้มขึ้นไม่มีริ้วรอยนะคะโอกาสในเรื่องของธุรกิจอะไรที่จะขยายใหญ่โตมีโอกาสมากขึ้นนะคะตามเกณฑ์ดวงชะตาแต่ละคนนะมันจะมีลักษณะของความ balance ของโครงสร้างต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะเอานี้เดี๋ยวเรามาดูในช่วงแต่ละปีของหวังเฮ่อตี้กันนะคะหวังเฮ่อตี้เนี่ยในปีนี้ปี 2566 นะคะเข้าปีเถาะนะ ก็ปีนี้อาจจะ มีผลงานแต่ไม่ค่อยโดดเด่นพอมาเป็นปีมะโรงปี67นะคะปี67ถือว่าดีนะคะ67ถือว่าดีนะเป็นโอกาสที่ดีมานะคะ68พื้นที่กลุ่มธาตุไฟนะคะปีมะเสงเข้าฮะค่ะเป็นพื้นที่ที่ดีสำหรับตัวเขานะคะแล้วก็ปัญหาอุปสรรคเรื่องอะไรต่างๆก็จะคลี่คลายในทางที่ดีข้อตกลงสัญญาออกมาในแนวทางดีปี 2569 เข้าหลักฮะนะคะเข้าหลักฮะกับวันชะตาเกิดนะเป็นพื้นที่ตรงจุดนี้ถือว่าดีนะคะก็โดดเด่นขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าทำผลงานปีนี้อาจจะยังไม่เท่าไหร่66แล้วพอมา67เริ่มจะดีขึ้น68 69โดดเด่นค่ะแล้วมาปี70 70จะชงวันชะตาเกิดนะคะการชงตรงนี้นะคะเป็นชงหมอโขกของปัญหาก็หมายถึงว่าปัญหาอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยจะคลี่คลายไปในทางที่ดีอาจจะมีเรื่องมีราวทำให้เสียบ้างแต่จะสามารถควบคุมได้นะคะเพราะความเสียหายเกิดขึ้นจากปัญหาที่เข้ามามากกว่าเพราะตัวหวังเฮอร์ตี้เป็นคนที่แก้ไขปัญหาและก็จัดการปัญหาได้เป็นอย่างดีเพราะลักษณะรูปดวงอย่างที่บอกไปก็เป็นดวงที่ธาตุอิ่งนะคะเป็นธาตุก่อเกิดมีคนให้โอกาสในชีวิตเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆก็จะน้อยหรือถ้ามีเข้ามาเนี่ยก็จะมีคนสามารถจัดการและเคลียร์ปัญหาให้เขาเป็นอย่างดีนะคะปี 2571 72 เป็นพื้นที่ธาตุทองเป็นพื้นที่ที่ดีนะคะเกิดดวงชะตาแต่ว่าปี 72 ต้องระมัดระวังนะคะ การหลอกลวงการถูก ทำให้รู้สึกเสียเซลล์นะคะอาจจะไม่เป็นไปตามเป้าก็มีเรื่องของการวางแผนให้ดีถ้าวางแผนผิดพลาดอาจจะเกิดความยุ่งยากเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ปี 2573 นะคะก็เป็นพื้นที่ธาตุไฟนะคะอาจจะได้รับการเหน็ดเหนื่อยนะคะข้อตกลงอะไรต่างๆนะแต่ก็ยังดีเพราะว่าผลประโยชน์ที่ได้มาจากคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะได้ไปรับบทแทนคนอื่นหรือมีบางสิ่งบางอย่างต้องไปทำแทนหรือได้รับมอบหมายไปทำบางสิ่งบางอย่างแต่ก็จะเป็นผลประโยชน์ที่กลับคืนสู่ ตัวของ หวังเฮอตี้เองนะคะ เอาปี 2574 75 พื้นที่ธาตุน้ำนะคะดีหมดนะหลังจากนี้ไปเพราะฉะนั้นดวงเดินนะคะมีคนให้การสนับสนุน ได้รับโอกาสที่ดีนะจะเป็นหนทางและสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตได้ไม่ยากนะคะ เอาเป็นว่าความเข้าใจในเรื่องของโหงวเฮ้งน่าจะได้ไปพอสมควรแล้วนะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากความสมดุลนะคะในเรื่องของใบหน้าทั้ง3ส่วนในเรื่องของเกณฑ์ชะตาชีวิตนะคะความ balance ในช่วงหางคิ้วต่างๆเนี่ยมันเป็นเกณฑ์ตามแบ่งตามสัดส่วนนะคะ5แถวนะคะตามปกติโหราศาสตร์จีนจะเน้น5แถว5ธาตุนะคะ5แถว5ธาตุคืออะไรทั้งแนวตั้งแนวนอนแนวยาวแต่ว่าเนื่องจากในเกณฑ์แนวนอนเนี่ยจะนับ3เพราะเนื่องจาก3ส่วนที่จะต้องดูนะคะมันจะมีส่วนครึ่งตั้งแต่ปลายจมูกจนถึง ตรงจุดปลาย บนฝีปากอันนี้อีกจุดหนึ่งจุดนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานนะคะบริวารนะ แล้วก็เรื่องของการตัดสินอะไรบางอย่างจะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะเพราะว่าเกณฑ์หลัง50ไปจะอยู่ช่วงตรงนี้นะคะแล้วก็นี่ช่วงปลายคางเรื่องของบุตรหลานเพราะฉะนั้นส่วนตรงนี้ต้องสำคัญแล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะต้องเป็น1ใน2ใน3นะคะความ balance เพราะมันเป็นช่วงของต่อแถวนะคะระดับในส่วนนี้เหมือนกันหน้าผากในส่วนใหญ่มันจะเป็นแนวดิ่งก็จะเป็นเรื่องของเกณฑ์อายุในช่วงของปฐมวัยนะคะเด็กที่มีสมองดีย่อมมีหน้าผากตรงนี้ที่สวยนะคะแล้วก็มีเกณฑ์อายุที่ดีนะคะมีความกว้างพอสมควร แล้วก็ มีจมูกนะคะในเรื่องของการต่อรองเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของทรัพย์นะคะแววตาคือพลังชีวิตนะคะโอกาสในชีวิตที่เข้ามาคิ้วหมายถึงความคิดความริอาจการแสดงออกนะคะในเรื่องของปากเรื่องของการพูดการเจรจานะคะ ความการกระทำนะคะปากเนี่ยสำคัญเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นการทำศัลยกรรมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำหน้าคิ้วตาจมูก ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเพื่อทำให้เกิดความสบายใจแล้วก็มีความสุขแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีดวงชะตาที่เหมาะสมเข้าประกอบด้วยคนเรามีดวงที่ดีนะคะ คุณจะทำอะไรจะศัลยกรรมจะอะไรในจังหวะชีวิตนั้นคุณก็จะดูดีไปหมดปัญหาอุปสรรคไม่มีนะคะแต่ถ้าคุณดวงไม่ดีนะคะคุณไปทำคุณอาจจะได้ไม่สมบูรณ์แบบในความคิดของคุณคุณจะต้องไปทำซ้ำซ้อนกลายเป็นเสียเงินมากขึ้นแล้วก็เจ็บตัวนั่นคือเขาเรียกว่าเคราะห์นะคะสำหรับในช่วงของเดินดวงไม่ดี เอาเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องประกอบกันนะคะการมีดวงที่ดีโงเ่เฮงที่ดีเป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นการสร้างโอกาสให้กับชีวิตนะคะ ในคลิปนี้ก็อาจจะมีความยาวที่ไม่มากนะคะหากใครชอบใครสนใจอะไรก็สามารถติดต่อโดยตรงนะคะแล้วก็ เรื่องของดวงของซุปตาเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมช่วงนี้ทางช่องเน้นไปทำดวง กับซุปตาจีนมากกว่านะคะช่วงนี้ดาราไทยน่าจะยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่ากับดาราทางต่างประเทศนะคะเพราะว่าอาจจะหลังจากโควิดมาเนี่ยผลงานที่มาเราจะมักจะดูรีรันทีวี หนังเก่านะคะแต่เนื่องจากหนังต่างประเทศบางทีเราไม่เคยดูนะคะมันก็เลย เกิดความ พึงพอใจกับการที่ไม่ได้ไปดู หนังเก่านะคะมีอะไรใหม่ๆให้ดูแล้วก็มีอะไรที่แปลกตามากขึ้นโลกได้เปลี่ยนไปความใกล้ของซุปตาต่างชาติการสื่อภาษาอาจจะไม่เข้าใจ มีการเรียนรู้ได้ไม่ยากทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอนะคะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงก็คือการอยู่ในโลกใหม่ดิจิตอลที่จะกำลังจะ ได้เข้ามาแล้วแล้วก็จะเป็นการพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆนะคะเอาเป็นว่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องด้วยนะคะแต่ถ้าผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยด้วยนะคะแล้วก็อยากมีคำถามอะไรก็สามารถเขียนมาด้านล่างได้นะคะแล้วก็ติดตามผลงานได้นะคะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีความยาวพอสมควรแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกด Subscribe นะคะหรืออยากให้ดูดาราท่านใดก็เขียนคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอทุกคนมีความสุขโชคดีนะคะแล้วก็มีความสุขสมหวังไม่ว่าปัญหาอะไรมันมีทางออกแล้วก็ทางแก้ไขปัญหารอจังหวะชีวิตดีๆก็จะได้รับผลตอบรับกลับมาในด้านที่ดีสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ